สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช anel NumfonGypsy เพจดวงดาวชีวิตความรัก คู่แท้หรือแค่ผ่านมา คลิปนี้จะเป็นการย่อยสิ่งที่ได้อ่านมาจากหนังสือโหราศาสตร์คู่แท้ของคุณมณฑานี ตันติสุข เอามาฝากแฟนๆ ชาแนล NumfonGypsy นะคะ เรียกว่าแบ่งปันสิ่งที่ได้เรียนรู้มาเพื่อความเข้าใจในความสัมพันธ์คู่ มีหลายๆความเข้าใจผิดเกี่ยวกับคู่แท้ที่อยากจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ฝนรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้โลกเรายิ่งเจริญด้านวัตถุและเทคโนโลยีไปมากเท่าไหร่ ความสัมพันธ์ระหว่างคู่ก็สั้นลงและจบลงเร็วตามความเร็วของสัญญาณเน็ตเช่นกัน ผู้คนรู้จักกันง่าย ปฏิสัมพันธ์ทางกายกันเร็ว ยังไม่ทันได้สร้างความผูกพันทางใจใดๆต่อกัน ก็จบความสัมพันธ์เสียแล้ว เรียกว่าเห็นกันวันจันทร์ ทักไปวันอังคาร รู้จักกันวันพุธ คุยกันไม่หยุดวันพฤหัส นัดเจอกันวันศุกร์ ไปอุกอุกกันวันเสาร์ อาทิตย์ก็ร่ำรากันสิเรา พอเหงาก็ไปหาเอาใหม่ ก็จะเป็นวงจรวนไปประมาณนี้ น้อยคนที่จะเจอความสัมพันธ์ที่เปี่ยมสุข และยั่งยืนแบบรักกันแล้วอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิต โลกทุกวันนี้เลยเหมือนเต็มไปด้วยคนอกหัก รักคุด ถึงขนาดมีการเก็บสถิติกันเลยว่าประเทศไหนหนอที่มีเปอร์เซ็นต์การหย่าร้างสูงที่สุด ซึ่งประเทศไทยเราก็ไม่น้อยหน้าชาติใดในโลกเช่นกันในเรื่องนี้ หลายคนผิดหวังจากความรักจนหมดความเชื่อ หมดศรัทธาในรักแท้ แต่บางคนยิ่งผิดหวังเสียใจก็ยิ่งไขว่คว้า ไล่ล่าตามหาอย่างไม่คิดชีวิตก็มี แล้วก็ไปลงเอยที่ใครก็ได้ช่วยมาทำให้ฉันหายเหงาหายเปล่าเปลี่ยวเดียวดายเสียที เหงาเหลือเกินแล้ว จนสุดท้าย ก็มาค้นพบว่ายามมีคู่กลับปวดร้าวกว่าตอนอยู่คนเดียวเสียอีก ชีวิตมันช่างเหนื่อยเหลือเกินในการวิ่งตามหาความรัก ฝนอยากจะบอกว่าเราต้องตั้งสติและกำหนด mindset ของเราใหม่ ความเชื่อของเรานั้นมีพลังงานมหาศาลในการกำหนดชีวิตของเราเอง มันเหมือนเป็นการกำหนดเป้าหมายหรือเข็มทิศของการเดินทาง ความเชื่อในเรื่องคู่แท้ก็เช่นกัน หากว่าเรามีความเชื่อเกี่ยวกับคู่แท้ไปในทางที่ผิด เราก็จะกำหนดทิศทางความสัมพันธ์ที่ผิด และผิดซ้ำซากไปจนกว่าเราจะเปลี่ยนความเชื่อให้ถูกต้อง ไม่เพียงเท่านั้นผลของความเชื่อที่ผิด นอกจากจะทำให้เราไม่เข้าใจความรักความสัมพันธ์แล้ว เรายังดึงดูดคนที่ไม่ใช่มาในเวลาที่ผิดอีกด้วย มีความเชื่อที่ผิดเกี่ยวกับคู่แท้อย่างไรบ้าง มาลองฟังกันดูนะคะ ข้อแรก การเชื่อว่าคู่แท้มีแค่คนเดียว ทำให้เราตั้งหน้าตั้งตารอแต่คนนั้น คนเดียวจนไม่มีกระจิตกระใจจะไปทำอย่างอื่น ที่จะเกิดประโยชน์หรือคุณค่าแก่ชีวิต และเมื่อสูญเสียคนคนนั้นไป ก็ใช้ชีวิตที่เหลือจมอยู่กับความขมขื่น ปวดร้าว รู้สึกชีวิตว่างเปล่า และขาดหาย ต่อให้เจอใครใหม่ ก็ปิดตัวเอง ไม่กล้าเริ่มความสัมพันธ์ใหม่กับใครอีก นับเป็นเรื่องสูญเปล่าทางจิตวิญญาณเป็นอย่างยิ่ง ที่ถูกคือคู่แท้ไม่ได้มีแค่คนเดียว เพียงแต่ต้องมีทีละคน อย่ามีซ้อนกันเท่านั้นเอง ข้อสอง เชื่อว่าคนที่เราจะอยู่ด้วยไปตลอดชีวิต ไม่เลิกร้างคือคู่แท้ นี่ก็เป็นความเข้าใจผิดอีกเช่นกัน ว่าคู่กันแล้วต้องไม่เลิกรากัน ความจริงคือ คู่แท้คือผู้ที่จะเข้ามาสอนบทเรียนให้เราเติบโต และพัฒนาในด้านความคิด หากเป็นคู่แท้แบบเกื้อกูลกัน ก็จะเข้ามาในชีวิตแบบเชิงบวก แต่หากเป็นคู่แท้แบบคู่กรรม ก็จะเป็นเชิงลบ มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งหาความสุขไม่ได้ การจะเลิกรักกันไปหรืออยู่ด้วยกันต่อก็ขึ้นอยู่กับการเลือกและการตัดสินใจณปัจจุบัน อย่าไปคิดเองเออเองว่าคู่แท้ต้องอยู่กันไปตลอด หลายคู่อยู่กันไปแบบถูลู่ถูกังหาความสุขไม่ได้ ทุกข์กันไปจนตายจากก็มี ทั้งที่ไม่ว่าคนที่เราเลิกราไปหรือตายจากกันไปก่อน ต่างก็เป็นคู่แท้ หากว่าเขาคนนั้นทรงอิทธิพลต่อเราอย่างสูงสุด ทำให้เราเกิดการเปลี่ยนแปลงตัวตน และเติบโตทางจิตวิญญาณได้ คู่แท้ไม่ได้จำกัดว่าคนคนนั้นต้องเป็นคนแรก คนเดียว และคนสุดท้ายของเรา ไม่จำกัดว่าต้องเจอกันตอนที่ยังเป็นหนุ่มเป็นสาว ไม่มีใครแก่เกินกว่าจะมีคู่ เมื่อถึงเวลาที่ใช่ คนที่ใช่ก็จะมาพบกัน ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจณปัจจุบันว่าเราจะอยู่กับคู่ของเราไหม บางคนเจอคู่แท้ในวัยชรา แล้วอยู่กันไปจนตายจากก็มี ดังนั้นความเชื่อที่ถูกคือ คู่แท้สามารถเข้ามาในชีวิตเราได้ตลอดช่วงอายุขัย คู่แท้ไม่จำกัดว่าต้องอยู่กันไปจนแก่ตาย ไม่จำกัดว่าต้องมีแต่เรื่องดีๆให้กัน ชีวิตราบรื่นตลอดไม่มีปัญหาอะไรเลย คู่แท้แบบเพ้อฝันขนาดนั้นคงหาไม่ได้หรอกค่ะ ดังนั้นเวลาระยะเวลาที่พบเจอกัน ได้อยู่ด้วยกัน ไม่ว่าสั้นหรือยาว คู่แท้ก็คือคนที่จะเข้ามาทำให้เราเติบโตสูงสุด พลังของการพบเจอกันจะทรงอิทธิพลต่อเราไปตลอดชีวิต ข้อสาม คู่แท้ไม่ได้หมายถึงความสัมพันธ์แบบคู่รักอย่างเดียวเท่านั้น แต่หมายถึงความสัมพันธ์คู่ทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นคู่ชีวิต คู่มิตร คู่หุ้นส่วนธุรกิจ คู่ภารกิจ คู่พ่อแม่ลูก และอื่นๆ ที่มีกรรมร้อยรัดกันและกันไว้อย่างแนบแน่น กรรมผูกพันร่วมนี่เองที่ดึงดูดคนสองคนให้มาพบกัน มีความสัมพันธ์กันในชาติภพนี้ ในรูปแบบที่เลือกกันมาแล้วในภาวะระหว่างภพว่าเหมาะสมที่สุดสำหรับการแก้ไขหรือชดเชยความผิดพลาดที่เคยกระทำต่อกัน บางคู่มีเป้าหมายมาเจอกันเพื่อแก้ไขปัญหาเดิมที่ทำผิดพลาดต่อกันมา บทเรียนเดิมที่ยังสอบไม่ผ่านในชาติที่แล้ว เรียกว่าเป็นการกลับมาเจอกันเพราะกรรมเก่า แม้แต่ศัตรูคู่อาฆาตก็สามารถกลับมาเป็นคู่วิญญาณคู่แท้ได้ บางคู่กลับมาพบกันเพื่อตอบแทนความดีต่อกัน เช่น ครูกับศิษย์ ผู้ตกทุกข์ได้ยากกับผู้ช่วยเหลือ ผู้ทำงานกับผู้ที่เป็นที่ปรึกษา เราจึงมักพบเจอคนแปลกหน้าที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แต่กลับช่วยชีวิตกันและกันไว้จากภัยอันตราย แม้เพียงการพบกันในระยะสั้นๆ แต่ทรงพลังถึงขนาดช่วยชีวิตกันได้ ที่เรามักเรียกว่า ได้พบกันเพราะทำบุญร่วมกันมานั่นเอง ความสัมพันธ์คู่แท้มีหลากหลายบทบาทหน้าที่ ไม่ใช่แค่คู่เสน่หา จึงไม่จำเป็นที่จะต้องจบลงที่การแต่งงานเสมอไป มันสำคัญที่จุดมุ่งหมายของการพบเจอกัน ไม่ใช่อยู่ที่บทลงเอย คนเราเกิดมาพร้อมกับอำนาจในการตัดในการเลือก ตัดสินใจ เราจึงไม่มีทางที่จะไปควบคุมบังคับใจใครให้ทำตามใจเราได้ ความเข้าใจผิดของเราจึงทำให้เราไปมุ่งเน้นที่บทลงเอยว่าต้องจบลงที่การได้ไม่มีการเสีย ต้องสมหวัง ห้ามผิดหวัง เราจึงไม่เกิดกระบวนการเรียนรู้ที่จะเติบโตระหว่างเส้นทางเดินของชีวิต ไม่สนุกกับการเดินทาง ไม่รู้จักชื่นชมดอกไม้ไประหว่างการเดินทาง มุ่งแต่ผลลัพธ์ จึงทำทุกอย่างเพื่อมุ่งไปที่ผลนั้น ดังนั้น เรากระทำตัวอย่างไรต่อคู่ นั่นก็คือตัวกำหนดผลลัพธ์ ตามกฎแห่งการกระทำ หรือกฎแห่งกรรมนั่นเอง หากว่าเรามุ่งไปที่จุดมุ่งหมายของการพบกัน จะทำให้เราได้เรียนรู้อย่างมากมาย กระบวนการเรียนรู้นี้สำคัญอย่างยิ่งในการกลับมาพบกัน เพราะมันคือเป้าหมายยิ่งใหญ่ที่สุดของการกลับมาเกิด ในครั้งแล้วครั้งเล่า เพื่อพัฒนาและเติบโตในทางจิตวิญญาณ เราจะไปบังคับปัจจัยภายนอกไม่ได้ ทางเดียวที่เหลืออยู่คือการบริหารจัดการทางเลือกของเราเอง ว่าเลือกที่จะรักหรือจมปักอยู่กับปัญหาเดิมๆ ทุกสรรพสิ่งขึ้นอยู่กับความรับผิดชอบในการเลือกของเราล้วนๆ ข้อสี่ การพบเจอกัน ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ล้วนเคยพบเจอกันมาก่อน บทบาทอาจซ้ำกัน หรือเปลี่ยนรูปแบบความสัมพันธ์ไปเลยก็ได้ ยิ่งเคยมีสัมพันธ์กันมามากชาติภพเท่าไหร่ ความผูกพันก็ยิ่งลึกซึ้ง เมื่อได้พบกัน เราจึงรู้จัก รู้สึกถึงพลังงานที่มากระทบใจ แรงดึงดูดมากมาย อยากเข้าใกล้ สิ่งเหล่านี้มันเริ่มต้นขึ้นก่อนชาติภพปัจจุบัน การกลับมาเจอกันคือการสานต่อสัญญาทางจิตวิญญาณที่ได้ทำกันไว้ล่วงหน้า ว่าจะกลับมาพบกัน เพื่อตอบโจทย์บทเรียนทางดวงวิญญาณ หรือที่เรียกว่า Soul Contact ไม่ว่าจะเป็นไปในทางบวก หรือลบก็ตาม จึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เป็นคราวเคราะห์ หรือคราวซวยอะไร แต่หากบทเรียนนั้น เราไม่จำเป็นต้องเรียนรู้ร่วมกัน หรือมีใครที่สัญญาณแรงกว่า และเราเลือกไปเรียนกับคนนั้น เราก็อาจปล่อยผ่านคนนี้ไป เพราะมันเกี่ยวเนื่องกับกรรมปัจจุบันด้วยว่าเราตัดสินใจอย่างไร พบแล้วจะสานสัมพันธ์หรือปล่อยผ่าน เช่นรักกันในวัยเรียน เมื่อจบการศึกษาออกไปใช้ชีวิต ไปทำงาน ก็ไปเจอคนใหม่ แต่งงานมีครอบครัว แต่เมื่อไปไม่รอด ต้องเลิกรากัน พื้นที่ข้างตัวว่างลง จักรวาลก็อาจจะเหวี่ยงคนนี้กลับมาให้อีก เพราะมีสัญญาเดิมอยู่ การกลับมาของคนรักเก่าจึงเกิดขึ้น ซึ่งก็มีให้เห็นมากมาย เมื่อดาวพลูโตทำมุมส่งถึงเจ้าชะตา ก็มักส่งคนที่ใช่จากอดีตชาติมาให้ ดังนั้นความเชื่อที่ถูกต้องคือ คนที่เป็นคู่แท้ ย่อมมีกรรมผูกพัน เพื่อกลับมาเรียนรู้จากกันที่ทรงพลังมาก ซึ่งเกิดได้จากการสะสมมาหลายชาติภพ ไม่ใช่การพบกันใหม่ และกฎของการเวียนว่ายตายเกิดนั้น เรากำหนดไม่ได้ว่าจะต้องกลับมาเป็นคู่สามีภรรยากันเท่านั้น อาจจะสลับบทบาทกันก็ได้ ใครหลายคนมักอธิษฐานให้ชาติหน้าได้กลับมาเป็นคู่เสน่หากันอีก ขอเป็นคู่กันตลอดไป ทำให้เกิดผลกระทบต่อบทบาทที่ไม่สอดคล้องกับชาติภพปัจจุบัน จิตเดิมยังติดกับสัญญาเดิม เมื่อเกิดมาเป็นคู่พ่อแม่ลูก คู่ศิษย์อาจารย์ ก็เกิดปัญหาชู้สาวระหว่างพ่อกับลูกสาว แม่กับลูกชาย ครูกับศิษย์ ทำให้สังคมวุ่นวาย หากอยากจะอธิษฐานอะไร ก็ขอให้เราเกิดมาเป็นคู่เกื้อกูล คู่ช่วยเหลือกันทุกชาติไปจะดีกว่านะคะ ฝนก็เล่ามายืดยาวแล้ว ขอสรุปไว้ตรงนี้ว่า คู่แท้คือคนที่เข้ามาสอนบทเรียนที่สำคัญที่สุด ที่เราเลือกมาแล้วว่าจะต้องเรียนรู้เพื่อเติบโต คู่แท้จะมาในบทบาทใดก็ได้ พบกันระยะสั้นหรือระยะยาวไม่ใช่เรื่องสำคัญ ที่สำคัญคือจุดมุ่งหมายของการกลับมาเจอกัน ต้องผลักดันเราไปสู่การเติบโตทางจิตวิญญาณอย่างก้าวกระโดด เปลี่ยนแปลงชีวิตเราไปอย่างสิ้นเชิง หรือเป็นการชดใช้หรือแก้ไขบทเรียนกรรมต่อกันอันหนักหนาสาหัสนั่นเอง ส่วนคนที่เข้ามาในชีวิตเราไม่ว่าบทบาทใดก็ตาม อยู่นานเท่าไหร่ก็ตาม หากไม่ทรงพลังถึงขนาดเปลี่ยนชีวิตเรา หรือไม่สอนบทเรียนใหญ่หลวงให้เรา จุดมุ่งหมายของการพบกันก็คือเป็นคู่มิตรกัน เพื่อเป็นเพื่อนชีวิตของกันและกัน การพบเจอกันที่ทรงพลังน้อยกว่า เกิดผลกระทบต่อชีวิตเราน้อยกว่า ถือเป็นการพบกันของวิญญาณคู่มิตรเท่านั้น คู่แท้นั้นแบ่งประเภทออกเป็นสามแบบ คือ คู่กรรม คู่ภารกิจ และคู่เกื้อกูลกัน ซึ่งจะได้มาเล่าให้ฟังในคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ หากท่านใดมีเห็นว่ามีประโยชน์ต่อผู้อื่น ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ ส่งต่อออกไปได้นะคะ เพื่อเป็นการแบ่งปันมิตรภาพต่อกัน หรือหากอยากติดตามผลงานในคลิปต่อๆไปของฝน ก็สามารถกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งๆไว้นะคะ เมื่อมีคลิปใหม่ๆมา คุณจะได้ทราบก่อนใคร สำหรับวันนี้ ฝนขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกคนมีความสุข ได้พบคู่แท้ คู่บุญ คู่บารมีของกันและกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย